สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้ วันพฤหัสที่ 25 มกราคม 2567 ณ เวลานี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ยะลา ยะลา ตัวเมืองยะลา เราก็มาทำรถ มาดูแลรถลูกค้าประจำเราอีกหนึ่งคัน คันนี้ก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฉยๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ใส่ของแต่งนิดหน่อย แล้วก็ซ่อมไฟเบรกค้าง ซ่อมสวิตช์ไฟเบรกค้าง ก็จัดการให้เสร็จเรียบร้อย ไปสวิตช์ไฟเบรกอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เช็คระบบไฟ เช็คระบบไฟให้เรียบร้อย เนื่องจากว่าเขาใส่ตัววัดโวลต์ที่เป็นที่ชาร์จแบตมา แล้วไฟที่ตัววัดโวลต์น่ะมันไป 15 16 โวลต์มันเกิน เราก็เลยทำการเช็คระบบไฟให้เอามิเตอร์เช็ค ปรากฏว่ามิเตอร์ปกติ ตัววัดโวลต์น่าจะมันไม่ตรง ตัววัดโวลต์น่าจะไม่ตรง ก็จัดการเช็คให้เรียบร้อย ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เจ้าของก็จ่ายตังค่าทำรถให้เรามาเรียบร้อย แล้วก็ให้ทิปทำบุญไปให้เด็กกำพร้าอีก 300 บาท ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ร่วมทำบุญไปให้เด็กกำพร้าอีก 300 บาท ก็เดี๋ยวเราเสร็จจากคันนี้ คันนี้มันทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะไปนราธิวาสกันต่อ เพราะว่ามีคิวนราธิวาสกันอีกสองคัน โอเค ที่นราธิวาส ตัวเมืองนราธิวาสกับสุไหงโกลก อันนี้เราจะไม่ได้ไปเที่ยว คืนนี้เราจะไปเที่ยวนราธิวาสกัน ไป ไปเล่น
อันนี้ช่วยเขาให้
กินเลย เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดูไฟ ดูนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูมิเตอร์ มิเตอร์ตัวนี้มันไม่ตรง มันหลอกเรา โวลต์มันเกิน แต่มิเตอร์จริงมันตรง